อิหร่านยกย่องเยเมนกองหน้าป้องปาเลสไตน์ ร้องโลกอิสลามผนึกต้านอิสราเอลยึดครอง วันที่ 18 ตุลาคม 2568 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์วังชากร bigwar ผ่าโลก ปกติแล้ววันศุกร์ที่ซานาเมืองหลวงของเยเมน จะมีการเดินขบวนสำแดงพลังและจุดยืนของชาวเยเมน ต่อต้านสหรัฐและอิสราเอลสนับสนุนการต่อสู้ของปาเลสไตน์นะคะ แต่วันศุกร์ที่ผ่านมานี้ เป็นพิธีเชิดชูเกียรติวีรชนผู้พลีชีพของเยเมน ยังความเสียใจและโกรธแค้นต่อสหรัฐและอิสราเอลเพิ่มขึ้นในหมู่ประชาชาติชาวเยเมน กองทัพเยเมนได้ประกาศการสละชีพของพลเอกโมฮัมหมัดอับดุลคาริมอัลคามารี เสนาธิการกองทัพเยเมน ในแถลงการทางโทรทัศน์ที่เผยแพร่ตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้รอดมาหลายครั้งนะคะ การโจมตีครั้งล่าสุดของอิสราเอลครั้งนี้ ผบ.ซึ่งเป็นเสนาธิการกองทัพเยเมนท่านนี้ไม่รอด เพราะว่า โดนการโจมตีทิ้งระเบิดโดยตรง แถลงการระบุว่าเสนาธิการฐานอากาศยาฟเสียชีวิตพร้อมกับทีมงาน รวมถึงฮุสเซน ลูกชายวัย 13 ปีของเขา และเน้นย้ำว่าพลตรีอัลคามารีได้ถูกสังหารขณะปฏิบัติหน้าที่สู้รบเพื่อสนับสนุนปาเลสไตน์ แถลงการยังเน้นย้ำอีกว่า แม้จะเป็นเช่นนี้ ปฏิบัติการทางทหารของเยเมนจะไม่หยุดยั้ง การโจมตีด้วยโดรนและจรวดต่ออิสราเอลจะไม่หยุด และกองทัพจะยังคงยืนหยัดไม่ได้รับผลกระทบทางด้านขวัญกำลังใจและกำลังรบเลย อันที่จริงแล้วการโจมตีจะยังดำเนินต่อไปในอัตราเดิมและอาจหนักหน่วงกว่าเดิม โจมตีศัตรูผู้ก่ออาชญากรรมด้วยความรุนแรงและการทำลายล้างที่จะเพิ่มขึ้น ความขัดแย้งกับศัตรูยังไม่จบสิ้น และศัตรูชาวไซออนทั้งหลายจะต้องเผชิญผลพวงจากอาชญากรรมที่ได้ก่อขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เขายืนยันค่ะ จะยืนหยัดสู้กับสหรัฐและอิสราเอล ต่อไปอย่างถึงที่สุด ไม่มีสงครามใดไม่มีการสูญเสียนะคะพลเอกอับดุลราฮิมมุซาวี เสนาธิการทหารของอิหร่านได้ส่งสารแสดงความเสียใจในโอกาสสละชีพของอัลคามารี เสนาธิการทหารเยเมน ในจดหมายระบุว่าผู้นำที่ชาญฉลาดและกล้าหาญผู้นี้ด้วยความศรัทธาด้วยความภักดีและความกล้าหาญของเขา มีบทบาทเชิงกลยุทธ์ และมีประสิทธิผลในการป้องกันเกียรติยศ และความเป็นอิสระของชาวเยเมน สนับสนุนอุดมการณ์อันศักดิ์สิทธิ์ของปาเลสไตน์ ผู้พลีชีพท่านนี้ได้ดำเนินการขั้นตอนที่เป็นรูปธรรม และดำเนินกลยุทธ์นำบทบาทที่เด็ดขาดและสร้างแรงบันดาลใจในการลงโทษกลุ่มไซออนสำหรับอาชญากรรมในฉนวนกาซาและในเยเมน ประชาชนเยเมนได้อยู่แนวหน้าในการปกป้องชาติอิสลามอย่างกล้าหาญและประชาชนชาวปาเลสไตน์ที่ถูกกดขี่อยู่บนจุดสูงสุดแห่งความรุ่งโรจน์เข้าหมายถึงเยเมนนะคะ เป็นความรุ่งโรจน์และความภาคภูมิใจในประชาชาติอิสลามทั้งปวง อิหร่านพร้อมยืนเคียงข้าง พันธมิตรผู้กล้าหาญต่อต้านการคุกคามยึดครองของระบอบไซออนอย่างถึงที่สุด นี่คือคำประกาศของอิหร่านนะคะ จะยืนหยัดเคียงข้าง พันธมิตรต่อต้าน เหมือนกับที่บอกกับเฮชบุลลอฮ์และฮามาสเช่นกัน ประธานาธิบดีเปเซสคิยอนแห่งอิหร่าน และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศอารักชี ได้เรียกร้องให้โลกอิสลามผนึกกำลังกันลุกขึ้นต่อต้านแผนการขยายอำนาจของระบอบไซออน แผน The Greater Israel ที่จะคุกคามแผ่นดินอาหรับทั้งหลายในภูมิภาคนี้หวังจะยึดครองอย่างเบ็ดเสร็จ อารักชีวิพากษ์วิจารณ์ทรัมป์อย่างหนักว่า แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐจะได้เป็นประธานาธิบดีแห่งสันติภาพ หากเขายังคงยุยงปลุกปั่นสงครามไม่รู้จบ และสนับสนุนอาชญากรสงครามอย่างอิสราเอล พร้อมตั้งคำถามถึงความน่าเชื่อถือของทรัมป์และเสริมว่าท่านทรัมป์สามารถเป็นประธานาธิบดีแห่งสันติภาพก็ได้ หรือเป็นประธานาธิบดีแห่งสงครามก็ได้ แต่เขาไม่สามารถเป็นทั้งสองอย่างไปพร้อมๆกัน การเคลื่อนไหวล่าสุดของอิหร่าน นอกจากเดินสายในเวทีนานาชาติ ผลักดันโลกอิสลามให้ลุกขึ้นสู้แล้ว อาลี ลาริจานี ประธานสภาความมั่นคงสูงสุดแห่งอิหร่าน ซึ่งเป็นที่ปรึกษาของท่านผู้นำสูงสุดอิหร่าน ไปเยือนมอสโกอีกแล้วค่ะ พร้อมส่งข้อความจดหมายจากไซเยดคาเมเนอี ผู้นำสูงสุดอิหร่านถึงวลาดิเมียร์ปูตินประธานาธิบดีรัสเซียด้วย เน้นความสัมพันธ์ระหว่างอิหร่านและรัสเซียในปัจจุบัน และการเจรจาเรื่องนิวเคลียร์กับสหรัฐและอิสราเอล ไม่ได้บอกรายละเอียดนะคะว่าเป็นอย่างไร แต่เรียกว่าประกบรัสเซียแน่นแฟ้นเลย ภูมิภาคตะวันออกกลางนั้นยังไม่มีวี่แววเลยนะคะว่าจะมีสันติภาพตามที่ทรัมป์ประกาศทุกวี่ทุกวัน เพราะเงื่อนไขสันติภาพของทรัมป์คือ ทุกฝ่ายต้องทำตามความต้องการของสหรัฐและอิสราเอลเท่านั้น แต่ความจริงทุกประเทศอาหรับรอบข้างอิสราเอลนั้นต่างรู้แล้วนะคะ ชัดเจนเลยว่าหลังจากยึดปาเลสไตน์แล้วคิวต่อไปก็คือพวกเขานั่นแหละ ทั้งซีเรีย เลบานอน และอิรัก จะเป็นเป้าหมาย เพื่อขยายมหานครอิสราเอลที่ยิ่งใหญ่ หรือแผนยุทธศาสตร์ The Greater Israel นั่นเอง ตราบใดที่เป้าหมายนี้ยังไม่บรรลุ อิสราเอลก็จะอาละวาดหนัก โดยมีสหรัฐและสหราชอาณาจักรหนุนหลังเต็มสูบสงครามใหญ่ในตะวันออกกลาง จึงไม่มีวันหมดเชื้อค่ะ แค่ยื้อเวลารอสหรัฐกดปุ่มเมื่อสถานการณ์สุกงอม
จับตาสถานการณ์โลก เท่าทันทุกเหตุการณ์ สู่การเตรียมรับมือ
ปัญหาที่คาใจของคนไทยในขณะนี้ก็คือนะครับว่าถ้าไทยรบกับกัมพูชาครั้งใหม่นี้ครับจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 หรือไม่ครับย่อมขึ้นอยู่กับปัจจัย 3 ข้อด้วยกันนะครับสำหรับข้อที่1นะครับถ้ารบกันนานเกินไปนับเดือนหรือว่ามากกว่า 3 เดือนขึ้นไปนี่ครับทั้งสองฝ่ายต้องหาทางระดมอาวุธหรือปัจจัยอื่นมาต่อสู้กัน ซึ่งโอกาสที่จะบานปลายกลายเป็นชนวนสงครามโลกครั้งที่3ก็มีความเป็นไปได้นะครับส่วนข้อที่2นะครับความรุนแรงในการรบถ้าทั้งสองฝ่ายต่างใช้อาวุธเข้าต่อสู้กันอย่างรุนแรงความสูญเสียจะมีมากขึ้นนะครับก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อเวทีโลกหรือทำให้นานาชาติเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งประเทศข้างเคียงก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมากขึ้นและข้อที่3นะครับคือมหาอำนาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนข้อนี้สำคัญเพราะว่ามหาอำนาจนั้นกำลังแข่งขันกันหามิตรความได้เปรียบทั้งในแง่ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีและช่องทางความได้เปรียบอื่นดังนั้นทุกประเทศจะเร่งรีบหรือหาโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแทรกแซงทันทีถ้ามีสงครามเกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชาเพราะสงครามคือภัยที่ทุกคนทุกวัยทั้งชุมชนสถานศึกษาห้องสมุดไม่ควรมองข้ามวันนี้สำคัญที่สุด
หนังสือเล่มนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของใครบางคน ส่งต่อไปยังห้องสมุดโรงเรียน หรือชุมชนที่ยังขาดแคลน คุณได้อ่านเด็กๆ ได้โอกาสจุดชนวน สงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวาอากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดย คุณสนธิยาน ชื่นฤทัยในธรรม โปรโมชั่นพิเศษ หนังสือ 15 เล่ม เพียง 1,990 บาท เฉลี่ยเล่มละ 132 บาท เท่านั้น พิเศษ ส่งฟรีถึงโรงเรียนหรือห้องสมุด